ในอดีต ประเทศจีนมีผู้ปกครองที่สืบสายโลหิตกันเป็นรุ่นต่อรุ่น หรือที่เรียกว่า ราชวงศ์ ราชวงศ์ในยุคจักรวรรดิจีนแบ่งออกเป็น แปด ราชวงศ์ แต่ละราชวงศ์จะมีความสำคัญอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย หนึ่ง ราชวงศ์ฉิน ถือว่าเป็นราชวงศ์แรกของยุคจักรวรรดิจีน โดยมีจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นปฐมจักรพรรดิ ทรงสามารถรวบรวมแผ่นดินของจีนให้เป็นหนึ่งเดียวได้เป็นครั้งแรก มีการเริ่มใช้เหรียญกษาปณ์ มาตราชั่งตวงวัด และมีการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนเพื่อป้องกันการรุกรานของทางเหนือ สอง ราชวงศ์ฮั่น เป็นยุคทองด้านการค้าของจีน มีการค้าขายกับอาณาจักรโรมัน อาหรับ และอินเดีย โดยมีเส้นทางการค้าที่เรียกว่าเส้นทางสายไหม ในช่วงปลายราชวงศ์เกิดความแตกแยกจนนำไปสู่ยุคสามก๊ก สาม ราชวงศ์สุย สามารถรวบรวมแผ่นดินได้อีกครั้งหลังความแตกแยกในยุคสามก๊ก และขุดคลองเชื่อมแม่น้ำฮวงโหกับแม่น้ำแยงซีเพื่อประโยชน์ในด้านการคมนาคม สี่ ราชวงศ์ถัง ยุคนี้ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมจีน พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง พระถังซัมจั๋งเดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกในชมพูทวีป และมีสตรีที่ขึ้นปกครองแผ่นดินเป็นครั้งแรกคือ พระนางบูเช็กเทียน ห้า ราชวงศ์ซ่ง มีสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นต้นแบบของเทคโนโลยีในปัจจุบัน เช่น เข็มทิศ ลูกคิด แท่นพิมพ์หนังสือ มีการรักษาโรคด้วยการฝังเข็ม และมีขุนนางที่โดดเด่นอย่าง เปาบุ้นจิ้น หก ราชวงศ์หยวน เป็นราชวงศ์ชาวต่างชาติราชวงศ์แรกของจีน ปกครองโดยชาวมองโกล มีปฐมจักรพรรดิพระองค์แรกของราชวงศ์คือ กุบไลข่าน ชาติตะวันตกเข้ามาติดต่อค้าขายด้วยเป็นอย่างมาก เจ็ด ราชวงศ์หมิง ยุคนี้นิยมเขียนนวนิยายที่ใช้ภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียน นวนิยายที่สำคัญได้แก่ สามก๊ก ไซอิ๋ว เป็นต้น ได้ก่อสร้างพระราชวังต้องห้าม ชาติตะวันตกเริ่มเข้ามารุกรานตั้งแต่ช่วงกลางของราชวงศ์ แปด ราชวงศ์ชิง เป็นราชวงศ์ชาวต่างชาติราชวงศ์ที่สองของจีน ปกครองโดยชาวแมนจู และเป็นราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีน เริ่มถูกรุกรานจากชาติตะวันตก เช่น สงครามฝิ่น ซึ่งจีนรบแพ้อังกฤษ ทำให้ต้องถูกบังคับลงนามในสนธิสัญญานานกิง ซึ่งส่งผลเสียต่อจีนหลายประการ ปลายยุคราชวงศ์ชิง พระนางซูสีไทเฮาเข้ามามีอิทธิพลในการบริหารประเทศอย่างมาก และหลังจากราชวงศ์ชิงจะเป็นการเข้าสู่การปกครองแบบสาธารณรัฐจีน ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นการปกครองแบบสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนั่นเอง